JediReview ครับ สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวโรงแรม พลูสวีท
ไปดูกันเลยครับ เปิดเข้าไป โอ้เป็นไงบ้าง มีอะไรบ้างครับเนี่ย นี่มีมินิบาร์ด้วย
มีขนมด้วย มีแร่อ่ะ
มีขนม อันนี้พ่อซื้อมาเองหรือเปล่า
ใช่
ก็มีตู้เย็น เหมือนกับคอนโดเนาะแต่มันเป็นห้องห้องนะคะ นี่มีโซฟา มีมุมโซฟา มีทีวี และที่เจไดชอบคือ อะไรครับ <laughs> ชอบไหมครับชิงช้า
ชอบชอบ
เฮ้ย ขึ้นไปนั่งดิครับ ขึ้นไปนั่งดิ ปีนขึ้นไปเลย เออ ขึ้นไปเลย <laughs> นี่ก็ ห้องของเราจะอยู่บริเวณชั้น3นะคะ อันนี้ตรงระเบียง นี่ประมาณนี้ แบบมันจะแบบส่วนตัวมากๆอ่ะ ของใครของมัน โอเค ไปดูห้องนอนกันครับผม
ห้องน้ำก่อน
ทางนี้อ่ะห้องน้ำก่อน ห้องน้ำก่อน ได้ นี่ห้องน้ำ สวยมากอ่ะ มีอ่างโอ้
มีอันนี้
ยอดเลยสุดยอดจริงๆอ่ะ แล้วก็นี่ตรงนี้เจไดชอบบอกว่าแม่มีไฟด้วย ไฟสีอะไรครับ
ไปสีฟ้า
ชอบไหมเนี่ย
ชอบ
ชอบ
ก็ห้องนอน
พลูสวีทเชียงใหม่ แล้วก็ไปดูห้องนอนกัน ตึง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 ห้องนอน โอ้ เตียงกว้างขวาง <laughs> เนี่ยชอบตรงนี้มีที่นั่งให้ด้วยนะ นี่ จะได้นั่งเล่นได้เลย เอ้ยโชว์เพื่อนๆเลย อ้าวโห โอ้โห ชอบไหมครับ
อยู่ข้างล่างดิ
ฮะ ก็วิวข้างล่างเหมือนวิวเมื่อกี้
นู่นรถเจไดอ่ะ รถเจไดอยู่ตรงเนี้ย
<laughs> เราจะได้อยู่ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูจุดสำคัญกันนะว่าที่เรามาที่นี่เนี่ย มันมีอะไรให้ว้าว นี่ มันอยู่ในห้อง มันอยู่เนี่ยเป็นส่วนตัวของเราเลย ไปขึ้นไปดูกัน ดึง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  นี่ครับ อยู่ชั้น2ครับ ขึ้นไป อันนี้อยู่ในห้องของเรานะคะ เราขึ้นไปชั้น2 ดึงดึงนำไปเลยครับผม ดึงดึง ว้าว นี่ไง มันมีสระว่ายน้ำส่วนตัว
ค่ะไป
โอ้ เป็นไงครับ มีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยนะ เงียบสงบมากๆอ่ะ <laughs> นี่บรรยากาศ มีเก้าอี้ให้ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็น สำหรับ ล้างตัวนะคะ
มันตัว ก็ที่เช็ดตัว
มีอ่าง มีผ้าเช็ดตัวให้ด้วย เดี๋ยว เก็บของกันแป๊บนึงแล้วจะขึ้นมาว่ายน้ำกัน มาถ่ายรูปสวยๆไว้ฝากกันนะคะ อ๋อลืมบอกว่าที่นี่มีอาหารเช้าให้นะคะ เขาก็ เอามาเสิร์ฟให้ที่ห้อง ตอนเช้า
แอคโทมัสซีดาเลีย
ติงติง โอเคค่ะ
แล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมติดตามเจไดด้วยค่ะ บ๊ายบาย